สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับนะครับ อ่า เล่นหุ้นเล่นได้ เล่นหุ้นราคามีขึ้นมีลง แต่ถ้าเล่นเหรียญหลวงพ่อคูณราคาขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ไม่มีลงนะครับ ก็เลยอุ๊ชิตับอยากแนะนำให้ทุกคนมาเก็บสะสมกันนี่ครับ ตอนนี้ราคาอาจจะหลัก สองร้อย สามร้อย อ่าอนาคตต่อไปก็จะขึ้นเป็นหลัก พันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนี่ครับ ตามที่นักลงทุนตามที่นักเล่นหุ้นเขาแนะนำมา เก็บได้เก็บเลยครับพ่อแม่พี่น้องเหรียญหลวงพ่อคูณทุกรุ่นขอให้รวยครับ ส่วนวันนี้ผมนำเหรียญนี่ครับเราชนะนี่ครับเหรียญเราชนะ ซึ่งเหรียญเราชนะนี้ ผลิตมาค่อนข้างน้อยครับพ่อแม่พี่น้องก็อยากให้ทุกคนมาเก็บสะสมกันเนาะพี่น้องนี่นี่ครับรุ่นกูชนะแล้วนี่ครับรุ่นกูชนะแล้วนี่ครับนี่ครับหรือว่าถ้าเป็นตะสีตะสาก็บอกเหรียญเราเหรียญเราชนะนี่ครับเหรียญเราชนะ ถ้าเป็นภาษาหลวงพ่อเรียกว่าเหรียญกูชนะแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ดูด้านหลังครับเหรียญนี่นะครับนี่ครับ รุ่นกูชนะแล้วครับนี่ครับ ก็เลยวันนี้อยากแนะนำให้พ่อแม่พี่น้อง นำมาเก็บรักษาไว้ครับขอให้แท้ขอให้แท้เหรียญหลวงพ่อคูณ ขึ้นกว่าหุ้นทั่วทั่วโลกนี่ครับขึ้นกว่าหุ้นทั่วทั่วทั่วโลกนี่ครับเขาเล่นหุ้นตอนถ้าเป็นสมัยก่อนดั้งเดิมสมัยก่อนเขาเล่นหลักสิบยี่สิบสมัยที่หุ้นไม่มีราคาแต่บางหุ้นนี่กระโดดไปถึงหลักพันนะครับจากสิบยี่สิบไปขึ้นไปถึงหลักพันนี่ครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเหรียญหลวงพ่อคูณเหมือนกันครับตอนนี้ราคาหลักร้อยสองร้อยบางเหรียญอาจจะไปเช่าที่วัดอาจจะราคาหลักสิบด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอนาคตขึ้นแล้วขึ้นเลยครับนี่ครับขึ้นเป็นร้อยขึ้นเป็นพันขึ้นเป็นหมื่นขึ้นเป็นแสนแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับก็เลยวันนี้ผมได้เหรียญรุ่นนี้มาก็เลยมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เก็บและสะสมกันก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อุ๊ชิตับด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ